คุณผู้ชมครับ ในขณะที่ผมกำลัง เดิน อยู่รอบหาดอยู่ดีๆ ผมก็ได้เจอสิ่งแปลกปลอมบางอย่างที่ลมพัดเข้ามาในทะเลอะจะก็อย่างรู้ไหมมันคืออะไร นี่ครับ ใช่ครับคุณผู้ชมมันคือแมงกะพรุนครับ ซึ่งผมเดินอยู่ไอ้เหี้ยแม่งลอยขึ้นมาเกยหน้าผมเลยครับโอ้โหผมไม่ตกใจเลยคุณผู้ชม แล้วตอนนี้เราทำการฝังศพแม่งเรียบร้อย แล้วน้ำทะเลมากพัดขึ้นไป แม่งตายอย่างวะ มันตายแล้วแหละ ก็ได้ไปเคลียร์ดูแล้วก็ตายสนิทครับ ไม่มีทางรอดแน่นอนครับ ก็ เดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับ นะครับนี่ครับบรรยากาศยามเย็นโอ้โห สวยจริงๆเลย บรรยากาศยามเย็น แล้วก็มีสองคนที่นั่งฝังตัวเองอยู่ และนู่น ขี่กันอยู่นู่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย